สวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันอยู่กับมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะ กรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอิซูซุเซลส์จำกัดและสุขสวัสดิ์แสงมรกตนะคะ แชมป์อิซูซุครับครั้งที่ สามสิบสอง นะคะ ในการแข่งขันรอบแรกของไทยไฟท์ สองพันยี่สิบสาม อยากจะให้ท่านประธานกล่าวแสดงความยินดีกับสุขสวัสดิ์ค่ะ
はい。えーまずですね、えー今日素晴らしいあの能力を発揮されて、えー勝利されたスクサートさんにおめでとうを言いたいと思います。えーこの後ですね、えータイファイトの、えーセミファイナル、ファイナルと、えー進んでいってもらってですね、ぜひ、えーロイヤルトロフィーをですね、えータイの人たちに持ち帰れるように、そしてあのいい新年のプレゼントになるように、えーお願いをしたいと思います。
ท่านประธานก็ขอแสดงความยินดีกับสุขสวัสดิ์แสงมรกตนะคะ ที่สามารถผ่านรอบแรกของไทยไฟท์ สองพันยี่สิบสาม ได้ ด้วยความสามารถและก็ทักษะอันโดดเด่นของน้องเอง ท่านประธานก็อยากจะให้สุขสวัสดิ์เนี่ยพยายามอย่างดีที่สุดในรอบรองชนะเลิศ รอบชิงชนะเลิศ อยากให้น้องเอาถ้วยพระราชทานมาเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทย เป็นเกียรติยศกับประเทศไทยด้วยค่ะ ท่านประธานคะแล้วรอบรองชนะเลิศจะมีที่ไหนและเมื่อไหร่คะท่านประธานก็กล่าวว่าการแข่งขันไทยไฟท์ สองพันยี่สิบสาม รอบรองชนะเลิศจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ